เวลาที่เราอยากอยากอยากผอมเราได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรถึงได้อยากผอม
Passion สำคัญที่แม่งมาและทำให้ลดคราวนั้นคือเพื่อนโทรมาขายยาลดน้ำหนัก เพื่อนโทรมาแบบมึง มึงทุเรศตัวเองบ้างไหมวะเวลามึงออกทีวีอ่ะเพื่อนแม่งบอกงี้
นี่เพื่อนเหรอเนี่ย
เพื่อน
เพื่อนดีๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยแต่เขาพูดตรง
กูเห็นน่ะ กูยังทุเรศแทนมึงเลยนะแล้วเราก็ด่ามันแบบมึงมึงเนี่ยเคยเข้าไปอบรมวิธีการขายบ้างไหม วิธีการขายมึงเนี่ยแม่ง bully marketing กูอยากไปหน้าบ้านมึงเลยเอาขี้ราดแล้วยีหน้ามึง พอหลังจากพอหลังจากตรงนั้นอ่ะเราก็เลยแบบโอเค ผมจะลองลดน้ำหนักแบบไม่ใช้ยาอะไรดูเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าสมมุติจะต้องกลับไปนั่ง เก้าอี้เดอะไวท์กูว่าเขาต้องทำเก้าอี้ใหม่แล้วนะมึง
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไซส์ขนาดตอนนั้นที่เราไปอ่ะเขายังส่งเขามาถามว่าพี่ป๊อป ช่วยมานั่งหน่อยเพราะว่ากลัวเก้าอี้มัน turn มาไม่ได้ ในช่วง part แรกพี่ป๊อปจะไม่มีลูกทีมสักคนหนึ่งไม่ได้นะคะ
เออกดแล้วมันไม่ยอมหมุน
หรือว่าในทาง worst case ที่สุดคือพี่ป๊อปเนี่ยกดแล้วพี่ป๊อปเดินมาเอง เก้าอี้หมุนไม่ได้พี่ป๊อปช่วยเดินลงมาแล้วก็แบบบอกว่าหมุนแล้วค่ะอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วพี่ป๊อปทำไมถึงแบบยุบหนอพองหนอช่วงนี้ขึ้นมากี่โลเนี่ย
เคยลงไหมเคยลงไปยี่สิบกว่าโลนะพอตอนขึ้นนี่มัน cashback มาแบบ
Cashback
แม่งทบต้นทบดอกแบบตอนลงว่ะกูจะลงยี่สิบโลนี่คือแบบโอ้โหน้ำตาแทบเล็ดตอนขึ้นนี่
เขาเรียกว่า cashback เหรอ
ห้าหกเดือนนี่คือมันซัดได้เต็มที่เลยแม่
เดี๋ยวก่อนกินกล้วยกับอ้อยวันละกี่ตันเนี่ยแม่นี่กินลำทุกวันแม่ยังขึ้นไม่ขนาดนี้เลย
แต่แม่มีพรสวรรค์นะแม่มีนมทั้งสี่อ่ะ
ควรจะเป็นเพื่อนตายกันหรอกนะ
ใครครับ
อีโอ๊ตปราโมทเนี่ย
อีโอ๊ตเหรอ
เอออีโอ๊ตเนี่ย
คุณอย่าไปพูดอีโอ๊ตบิลที่ผมแบบเข้ามา income ต่อเดือนเนี่ยมาจากท่านปาโมดปาโมดปาโมด
ท่านปราโมท
ท่านปาโมด
จะไปไหนเนี่ย
ท่านมาจากท่านโอดปาโมดดังนั้นเลยนะ คนเดียวที่เลยที่แบบเลี้ยงดูชีวิตชุบชูของผมอยู่ตอนนี้มีมีรับรับเงินจากท่านอยู่คนเดียวเลย
เราสนิทกับท่านขนาดไหน
สนิทถึงขั้นว่าสิ่งที่ผมรู้เนี่ยที่อยู่ในหัวผมสมมุติว่ามีวันหนึ่งมีคนมาแฮ็กสิ่งที่อยู่ในหัวผมที่ผมรู้เกี่ยวกับท่านเนี่ยผมบอกเลยว่าท่านไม่มีแผ่นดินอยู่ ผมบอกผมบอกเลย
เราไปรู้เองหรือมันชอบโทรศัพท์มาคุย
บังเอิญรู้นี่ก็มี
ไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหม
ถ้าไปด้วยกันเนี่ยผมเชื่อว่าแก๊งข้างหลังเนี่ยเขาไปด้วยกันแน่นอน
ยังไง
ผมรู้เพราะผมอยู่ในผมอยู่ในกรุ๊ปไลน์เดียวกับเขา
ไม่เอาดิ
และกรุ๊ปไลน์นั้นเนี่ยถ้าเกิดวันไหนแม่งโบ๊ะแตกออกมานะผมบอกเลยว่าครึ่งวงการของวงการดนตรีที่เป็นอาจารย์ที่มึงไหว้กันเนี่ย บอกบอกเลยว่าพัง วงการศิลปินศิลปินแห่งชาติเนี่ยบอกบอกเลย สะเทือนสะเทือนวงการ
จากเรียกว่าอาจารย์เรียกเป็น
เรียกไอ้ได้เลยนะจะนะเรียกไอ้ได้เลยโอ้กูหลงไหว้ตั้งนานเนี่ยเตรียมตัวได้เลย คืองี้